เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับก็อยู่กับผม ATV แล้ววันนี้นะครับจะมาสอนลงเป็นตัวเกม mod ไซตามะนะครับเวอร์ชันนี้เลยนะครับโอเคก็แบบโคตรโหดโคตรเท่อยู่แล้วนะครับพี่ไซตามะของเราโอเคนี่นะครับพลังหมัดโคตรแรงนะครับผมคือแบบต่อยทีนะครับหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาครับเออดูดิหมุนติ้วอะครับผมอื้อฮือแบบโคตรโหดโคตรโกงนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาสอนลงกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูของในตัวเกมกันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมอืมโอเครอสักครู่โอเคครับพอมาถึงแล้วนะครับของในตัวเกมก็คือแบบโคตรเยอะนะครับนี่ครับมาสัตมาคือแบบพลังเก้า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 อะครับโอ้โฮคือแบบเยอะจัดนะครับของคือแบบโคตรเยอะนะเอาไปแบบเลือกเล่นกันได้เลยเวอร์ชันนี้พี่ก็ลองเล่นดูแล้วนะครับก็ไม่หลุดไม่เด้งแต่อย่างใดนะครับถ้าใครหลุดถ้าใครเด้งนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนลงเป็นเวอร์ชันใหม่ให้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูนะครับผมโอเคเราลองเล่นนี่นะครับเดี๋ยวลองเล่นเป็นโหมดนี้ดูโอเคจัดไปโอเคก็มาถึงแล้วนะครับหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปไซตามะนะครับอือก็คือแบบอย่างเท่อะครับดูดิคือแบบเท่จัดนะครับโอเคเดี๋ยวลองลองต่อยดูอ้าวบิดผิดว่ะมามาอุ๊ยโดเตะนี่หมัดเดียวครับหมัดเดียวเองนะก็คือแบบโคตรโกงนะครับใครจะสู้ไหวอะครับพี่คือแบบหมัดเดียวแตกหมดอะครับผมอืมมาลองดูอีกทีนะครับนี่ครับหมัดเดียวครับอื้อฮือคือแบบหมัดเดียวแบบปลิวเลยอะครับผมอื้อฮือก็คือแบบโคตรแรงนะครับโอเคส่วนวิธีการโหลดลิงก์นะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับโหลดง่ายๆนะครับลิงก์ mod ตัวนี้นะครับแล้วก็ไปโหลดแอปแตกไฟล์นะครับแอป อาร์ เอส File ใน Play Store นั่นเองนะครับผมโอเคพอโหลดแล้วติดตั้งเสร็จแล้วนะครับในแอป อาร์ เอส ก็เข้าไปในแอป อาร์ เอส File กันเลยนะครับผมไปกันเลยเอาละครับพอทุกคนนะครับเข้ามาในแอป อาร์ เอส File เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปที่พื้นที่จัดเก็บภายในนะครับผมโอเคก็กดเข้าไปแล้วก็ให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับก็เลื่อนหานะไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับโอเคเป็นไฟล์ mod ตัวนี้นะครับผมโอเคก็ให้ทุกคนกดค้างนะครับกดไปที่เพิ่มเติมนะครับตรงจุดสามจุดนะครับแล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่นะครับกดตกลงตรงนี้นะครับผมโอเคก็รอตรงนี้นะครับสักครู่หนึ่งนะครับไม่นานเท่าไหร่นะเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจะน้อยนะครับไม่ใช้พื้นที่เยอะนั่นเองนะครับโอเค โอเคครับพอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาไฟล์แบบนี้นะครับก็กดเข้าไปนะครับก็ให้กดค้างนะครับติ๊กถูกตามพี่เลยนะครับโอเคติ๊กถูกให้หมดนะครับแล้วก็ให้เรานะครับกดไปที่ตรงตัดนะครับหรือรูปกรรไกรนะครับก็กดปัดหน้าจอนะครับไปทางซ้ายมือนะครับกดเข้าไปที่พื้นที่จัดเก็บภายในนะครับแล้วก็ให้กดวางตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคก็รอสักครู่นะครับตรงนี้ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับผมโอเค โอเคครับพอเราวางไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็ให้กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับเหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปแล้วก็ mod นะครับที่เราแตกไฟล์มานะครับก็ให้ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าใครติดตั้งไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นตัว ไอ ไปให้นะครับวิธีการแก้แอปพลิเคชันติดตั้งไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเค โอเคครับพอทุกคนนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาในตัวเกมนะครับให้ปิดเน็ตนะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับพอเรานะครับเข้ามานะครับตรงนี้ก็ให้ทุกคนนะครับกดออกนะครับไปที่แอปแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับพอเรากดออกมาแล้วนะครับก็ให้เรากดปัดแอปทิ้งนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะกดไปที่สี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ปัดแอปทิ้งไปนะครับก็เข้ามาตรงแอป อาร์ เอส File นะครับผมโอเคก็ให้ก็ไปที่พื้นที่จัดเก็บภายในนะครับแล้วก็นี่นะครับเลื่อนหาไฟล์ชื่อว่านี่นะครับ เอ เอส ที เอส นะครับกดเข้าไปนะครับก็จะเห็นไฟล์ตัวนี้นะครับก็ให้กดค้างนะครับแล้วก็กดเปลี่ยนชื่อนะครับลบตรงเลขเจ็ดออกให้หมดนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กดตกลงนะครับโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับแบบไม่ต้องปิดเน็ตเนาะ
เอาแล้วครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ Say goodbye.